หนังสือที่ดีมันบางทีมันไม่ได้ให้คำตอบกับเรา เป็นคำตอบสำเร็จรูป ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันเป็นคำถามที่ให้เรามากกว่า หนังสือที่ให้คำถามเราอ่ะผมว่ามันทำให้เราอ่ะเปลี่ยนแปลงตนเองได้
Forty days and nights it's been raining. Lord, and I still can't see the light. They say the sun is shining, but my day seems. Lord, please can't you find my baby? Yes, and bring him home again. Lord, please, please find my baby and bring him home again. They tell me the sun is shining, but all I see is
It just ain't fair.
Even after you're all gone, and the river will flow on. Take me with you now before I'm gone.
In the Memphis rain, in the Memphis rain, please. Silver lining, my old friend, come back around again. In the Memphis rain, in the Memphis rain. His C B seven fifty is taking her away. In the Memphis rain, in the Memphis rain. That motorcycle madman has led her heart astray. In the Memphis rain, in the Memphis rain. Please.
คือถ้าคนมองสมมุติเนี่ย มันจะไม่ได้เฉพาะว่าเฮ้ยสมมุติทำแปล
อืม
หรือสมมุติทำไทย หรือสมมุติทำงานวิชาการ เราทำเยอะเราทำเราทำทุกแบบเลยที่บอกไป
อืม
หนังสือแปลเราทำเป็นวรรณกรรมคลาสสิกวรรณกรรมโลก
อืม
หนังสือไทยที่เป็นนักเขียนไทยเราทำทั้งแบบงานที่เป็นแบบคลาสสิกเลยเหมือนกันในความแบบว่ามีแบบว่าของฟ้าบอกกั้นของธนาคำหอม
อืม
มีของลงวงสวรรค์
ครับ
นะครับมีแดนอรัญแสงทอง
อืม
อันนี้คือรุ่นรุ่นที่แบบว่าอ่ะรู้จักกันอยู่แล้ว
อืมอืม
ไม่นับว่าเราก็รวมนักเขียนใหม่ด้วย
อืม
นักเขียนใหม่แบบว่าเพิ่งพิมพ์ครั้งแรกเนี่ยครับ
อืม
เราก็รับ
อืม
พาทั้งเป็นนิยายเรื่องสั้นบทกวี
อืม
ซึ่งบทกวีก็เป็นเรื่องที่ยากมากๆเหมือนกันในการพิมพ์ในตอนนี้เราก็ทำเหมือนกัน
อืม
เรื่องหนังสือหนังสืออะไรเงี้ยครับมันก็ต้องใช้ความสงบด้วยแหละเราก็เลยคิดว่า
อืมอืม
อ่ะอยู่ตรงนี้คนละแวกใกล้บ้านหมู่บ้านเยอะเนาะคนเยอะก็สามารถที่จะมาได้
อืมอืม อืม
แล้วก็เนี่ยแหละครับผมว่าคนสามารถที่จะมาได้ง่ายได้เจอแบบความสงบแบบแบบที่เราต้องการที่เราแบบอยากจะให้เขา
อืม อืม
ใช้เวลากับตัวเองอยู่กับต้นไม้อยู่กับตัวอักษรหรือแม้แต่ว่า
อืม
มองเป็น community ก็ได้
อืม
คือคนอ่านมาเจอคนอ่านอ่ะ
ครับ
มันสามารถที่จะแบบแลกเปลี่ยนกันได้
อืมอืม
หรือคุยกันได้เรายังเคยเจอที่ว่า
อืม
อ่ามีคนที่ลูกมาสองครอบครัว
อืม
เขาก็ยังแบบเออพูดคุยกันได้เลยมันมันทำให้ถึงแม้ว่าที่อ่ะมันจะแยกกันอยู่
อืมอืม อืม
แต่มันก็ไม่ได้แยกขาดจากกันขนาดนั้น คือมีความเป็นส่วนตัวอยู่ก็จริงแต่ก็
อืม อืม
ยังแบบแลกเปลี่ยนกันได้ จะจะพยายามสอดแทรกเกี่ยวกับ การอ่านหรือหนังสืออยู่ในทุกๆจุดถ้าถ้า
อืม อืม
เราจะเห็นถ้าคุณอูนสังเกตก็จะมีแบบเราวางไว้ตลอด
ครับ
การมีโค้ดอยู่ ตรงนั้นตรงนี้ห้องน้ำในห้องน้ำบนโต๊ะหรือแบบจุดต่างๆอะไรเงี้ย
อืมอืม ครับ
ว่าถ้าเราได้อ่านหนังสือเล่มหนึ่งเนี่ย คุณค่าที่เราจ่ายลงไปกับมันเนี่ย
อืม
อาจจะจ่ายร้อยห้าสิบบาทสองร้อยบาทสามร้อยบาทหรือแม้แต่พันหนึ่งก็ได้
อืม
แต่การที่จะเปลี่ยนคนคนหนึ่งเนี่ย เปลี่ยนวิธีคิดคนคนหนึ่งได้ ผมว่ามูลค่าตรงนั้นอ่ะ มันประเมินไม่ได้หรอก
อืม
มองหาหนังสือสักเล่มหนึ่ง
ครับ
ลองเปิด อ่านดูใช้เวลากับมันดูผมว่าน่าจะได้อะไรใหม่ๆได้อะไรที่แบบแปลกๆบางบางบางบทก็หน้าหนึ่งบางบทก็ครึ่งหน้า
อืม อืม อืม
แต่โดยรวมแล้วพูดถึงชีวิตพูดถึงมนุษย์พูดถึง สังคม ความรักปรัชญารวมๆทุกอย่าง
อืม
ที่ที่เราสามารถแบบเข้าถึงได้เลย
อืม
แต่ละบทเนี่ยมันใช้เวลาได้ไม่ไม่ไม่ต้องใช้เวลานานในการอ่าน
อืม
แล้วก็แต่ละบทมันก็จะให้คำถามกับเรา
อืม อืม
Searching for connection.